เคสนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะคุณทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนะครับคอนเทนต์ไม่ได้โชว์หน้าเราเออคอนเทนต์พากย์เสียง เอารูปมาใส่ หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับ ต่างๆทั่วไป หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับกินข้าวเมนูอาหารหลายๆอย่างเพื่อนๆผมอยากให้ ฟังคลิปนี้แล้วก็ฟังเป็นแนวทางแล้วก็มาปรับใช้ในช่องของเราว่าอ่ามันถูกต้องไหม นะครับคือระบบของ Facebook หรือกฎเกณฑ์ของ Facebook เนี่ยเขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วคือเพื่อนๆนะครับไม่ว่าหลายๆคนหรือหลายครีเอเตอร์ที่เขาแนะนำเนี่ยหรืออาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าไม่ผิดเพียงแต่ว่าเราฟังเรารับรู้นะครับเราอย่าไปดราม่าเยอะ นะครับเราฟังเป็นแนวทางเราก็มาปรับใช้อันไหนที่มันถูกต้องเราก็มาค่อยมาปรับแก้ แล้วมาพัฒนาในช่องของเราให้มันมากขึ้น นะครับโดย อันนี้แหละนั่นก็คือในเคสนี้ผมจะยกตัวอย่างว่า นะครับคนที่ยังไม่ผ่านโฆษณาในสตรีมหรือว่าผ่านแล้ว อ่า นะครับคือแนวทางการทำคลิปเนี่ยหรือว่าวิดีโอในช่วงที่เราตัดต่อเนี่ย นะครับแต่โดยหลักเพื่อนๆคือจะบางคนจะถ่ายในวิดีโอแล้วก็ลงเลย อ่าบางคนคือจะถ่ายใน อ่าใน Reels ใช่ไหมในกล้องของ Reels มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับถ่ายแล้วก็ลงเลยบางคนคือก็จะถ่ายในโทรศัพท์คือไม่ยุ่งยากเอาง่ายคือ นะครับคือถ่ายในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ครับแล้วก็ลงเลยประมาณนี้แต่บางคนถ่ายแล้วค่อยมา ตัดต่อมาทำนู่นนี่นั่น นั่นแหละครับแต่ในโปรแกรม CapCut ผมแนะนำนั่นก็คือโลโก้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆก็ออกไปตั้งค่าแล้วก็ไปปิดให้ห้ามมีโลโก้แค่นั้นเอง นะครับเรามาดูนะครับในเคสนี้ใครที่ผ่านโฆษณาในสตรีมแล้วหรือยังไม่ผ่าน นะครับในกรณีนี้คือผมแนะนำนะครับอยากให้คลิปที่มีคุณภาพอ่าหรืออยากให้โฆษณามันเข้าเอาง่ายๆนะครับเรามีแนวทางยังไง นะครับหนึ่งละคนที่ยังไม่ผ่าน กับคนที่ผ่านแล้ว นะครับ ฟังไปคู่ๆกันครับว่า คนที่ยังไม่ผ่านเนี่ย นะครับ สามารถลงคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีได้ไหมในช่องคุณคิดอะไรอยู่ อ่าแล้วคนที่ผ่านแล้วสามารถลงคลิป ไม่เกินหนึ่งนาทีได้เช่นกันใช่ไหม นะครับแล้วคนที่ยังไม่ผ่านนะครับลงคลิป สองถึงสาม นาทีได้ไหม ครับแล้วคนที่ผ่านแล้วทำยังไงก็ได้ใช่ไหมลงกี่นาทีก็ได้ใช่ไหม อันนี้แหละคือผมเปรียบเทียบว่ามันแปลว่าไม่ผิด เพียงแต่ว่าเราต้องรู้เราว่าเราเปิดสร้างรายได้ได้หรือยังเราในช่องของเราคลิปของเรา มีวิดีโอและคนดู มากพอและสม่ำเสมอหรือยังไม่ใช่ว่าลงขึ้นปุ๊บตื่นขึ้นมาลูกศรลงมาเนี่ยนะครับเส้นกราฟวิ่งอย่างเงี้ย อ่ามันไม่เหมือนกับคนที่ผ่านโฆษณาในสตรีมแล้ว นะครับหรือ อ่าคนที่มียอดวิวสูงๆอ่ะมีมีคนดูเยอะๆเราจะไปกับ เส้นกราฟแบบเนี้ยเสมอเสมอจะเขียวปกติหรือไม่จะแดงประมาณนี้ดังนั้นแล้วเรากลับมาดูที่ช่องของเรา ถ้าคนที่ยังไม่ผ่าน ครับผมแนะนำเลยว่าลงคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีได้ไหมได้ อ่าแต่ให้สลับกับคลิปที่มันมีสองหรือสามนาที ให้มันสมดุลกันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นะครับอ่าแล้วก็ไลฟ์สด มีส่วนด้วย นะครับอันนี้แหละแต่บางคนที่ยังไม่ผ่านคือมันเป็นอย่างนี้นะ อ่าที่บอกว่าคุณรอไปอีกประมาณสิบห้าวันคุณรอไปอีกวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย ครับโฆษณาสตรีมไม่อนุมัติอย่างเงี้ย นะครับเกี่ยวกันไหมกับคลิปที่ อ่าคุณลงไม่เกินหนึ่งนาที คุณลงไม่เกิน อ่าหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะ นะครับแต่ลงไปปุ๊บ คือเอาง่ายๆนึกภาพออกไหมเวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ย ถ่ายคือมันให้นาทีมันน้อยเพื่อเขาให้ดูจบเหมือนกับคลิปเรียวอ่ะ อ่าแต่ช่องคุณคิดพอเราลงไปสักพักลงไปเยอะเยอะๆมันเต็มอ่ะพอเต็มในช่องปุ๊บเนี่ย พอจะได้ตั้งค่าในสตรีมเนี่ยคือมันไม่อนุมัติ พออนุไม่อนุมัติเราก็จะรู้แล้วว่าเออมันไม่ไม่ไม่มีเนื้อหาใช่ไหม ใช่ นะครับเราก็ต้องกลับมาดูโฆษณานี่แหละพอโฆษณา มาดูในช่องวันที่มันผ่านแล้วไง พอดูมันในช่องที่ผ่านแล้วถามว่าที่ผมบอกว่าลงหนึ่งนาทีได้ไหมมันได้ นะครับแต่ถามว่าโฆษณามันเข้าไหมแค่นั้นนะ นึกภาพออกไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้แปลว่าลงหนึ่งนาทีหรือต่ำกว่าหนึ่งนาทีเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าให้มันสมดุลกึ่งกลางระหว่างว่ามันเหมาะสมอะไรประมาณนี้ อ่าถ้าไม่มีเนื้อหามันใส่สอดแทรกเข้าไปอะนะครับแล้วคลิปที่มันมีคุณภาพ นะครับทุกคลิปที่ เอ ไอ เราลงไปนะ เอ ไอ มันจะดันไม่ได้แปลว่าทุกคลิปมันจะดันหมด เพียงแต่ว่า จุดประสงค์ หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆหรือที่ติดกระแสเนี่ย ที่คนที่คนกำลังศึกษาเยอะเนี่ย ค้นหาเนี่ยมันมันคืออะไรและ เอ ไอ ก็จะดันตัวนั้นเป็นส่วนมาก นะครับฉะนั้นแล้วคือสรุปผมอยากแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะเปิดสร้างรายได้หรือผ่านโฆษณาในสตรีมแล้วหนึ่งนาทีลงได้ไม่ได้เปรียบไม่ผิดนะแต่อย่าเยอะสลับกับสองนาทีสามนาทีห้านาทีสลับกันไปแล้วก็ไลฟ์สดสลับกันไปคือให้เป็นเนื้อหาสรุปแล้วก็ต้องมาดูที่สุดท้ายลงคลิปสม่ำเสมอให้มีคุณภาพแค่นั้นเองคุณภาพมันจะตอบโจทย์เราเองว่าเฮ้ยโฆษณามันเข้าทุกคลิปนะ อ่าจริงๆเห็นไหมสายครีเอเตอร์ทุกทุกคนที่เขาแนะนำนะโฆษณามันเข้าเยอะแต่การเข้าถึงมันจะน้อยเพราะว่าอะไรครับบางสิ่งบางอย่างคือเขาอาจจะ drop ลงแค่นั้นเองนะครับนั่นแหละเพื่อนๆลองไปปรับใช้เอาและสายทั่วไปสายกินสายทั่วไปเนี่ยโฆษณามันไม่เข้าไม่ได้แปลว่าไม่เข้านะมันเข้าแต่ตื่นมาปุ๊บเอาดูคลิปนี้มันไม่เข้าตื่นอีกเช้ามาดูคลิปนี้มันโฆษณาเข้า นั่นแล้วแล้วแต่คือ คลิปไหนที่เข้าเกณฑ์คลิปไหนที่มันมีคุณภาพ นะครับลองไปปรับใช้ดู